ผ่าวางบนเครื่องสายสิญจน์ วางบนสายสิญจน์
โดยโดยเราพนมมือนะครับพนมมือ วางทับสายสิญจน์แล้วก็พนมมือก่อน
พนมมือไว้นะ
แล้วก็ทาง พระคุณเจ้าจะพิจารณา
อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปาสโมสุโข
ทางนู้นไม่ ทางนี้กราบแล้วทางนู้นยังถวายอยู่เลยอะถอยออกมา ไม่เป็นไรเชิญครับพี่น้องที่จะ ถวาย จตุปัจจัยไทยธรรมเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อผุยเสียมนาถ อาจจะเชิญคุณแม่เชิญครับ นั่งให้ตรงองค์ เอาเข่ามานะครับพี่น้องเข่า เชิญครับเชิญครับ นั่งให้ตรงครบ พระคุณเจ้าทุกรูป